ใครใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆระวังเป็นคอมพิวเตอร์วิชั่นซินโดรมนะคะ หลายคนนะคะใช้คอมเป็นเวลานานแต่ว่าไม่ได้พักสายตาเลย แบบนี้เสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้สุดๆเลยค่ะ อาการของคอมพิวเตอร์วิชั่นซินโดรมนะคะ ก็คือเป็นตาแห้งแสบตา ตาพร่ามัว หรือว่าปวดศีรษะ หากใครมีอาการเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวบ่งชี้แล้วนะว่าอาจจะเป็นโรคนี้ ดังนั้นหากใครใช้คอมนานๆค่ะ แนะนำให้พักสายตาด้วยนะคะ โดยวิธีที่เราไปเจอมานะคะ ก็คือเวลาเราใช้คอมไป ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วให้เราละสายตาจากคอมพิวเตอร์ค่ะ มองไปไกลๆหาพื้นที่สีเขียวๆมองมันจะทำให้ตาเราได้กระพริบตามากขึ้น แล้วก็พักสายตาจากเจ้าคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ สองนะคะ กรณีที่เราตาแห้งค่ะ ให้หาน้ำตาเทียมหยอดตา มันจะช่วยทำให้ตาของเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้น เป็นการบรรเทาปวดแล้วแสบตาได้ค่ะ สามค่ะ ปรับแสงสว่างหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ให้จ้ามากเกินไปนะคะ กรณีเนี่ย กรณีที่แสงจ้าเนี่ยอาจจะทำร้ายสายตาเราได้ค่ะ สี่ค่ะ หาแว่นสายตาที่ช่วยกรองแสงคอมพิวเตอร์ได้ มันจะทำให้ลดแสงเข้าดวงตาแล้วทำให้เรารู้สึกสบายตานั่นเองค่ะ ดังนั้นหากจ้องคอมนานๆ อย่าลืมพักสายตากันด้วยนะคะ